เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่รุ่นน้องเล่าให้ฟัง ชื่อคุณแจ็ค เหตุการณ์เกิดขึ้นที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าว คุณแจ็คได้ย้ายมาเรียนต่อในกรุงเทพ และได้เช่าอยู่ที่คอนโดแถวลาดพร้าว คอนโดแห่งนี้มีทั้งหมด 12 ชั้น คุณแจ็คเช่าอยู่ที่ชั้น 11 ซึ่งห้องที่คุณแจ็คเช่าอยู่ เจ้าของได้ซื้อมาไว้ แล้วปล่อยให้เช่าต่อ เป็นแค่ห้องโล่งๆ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ คุณแจ็คก็ได้เอาฟูกมาปูนอน และขนข้าวของเครื่องใช้เล็กๆน้อยๆ มาวางไว้ในห้อง ในคืนแรกอาจจะเป็นเพราะแปลกที่ จึงทำให้คุณแจ็คนอนไม่ค่อยหลับ แต่ในขณะที่กำลังข่มตานอน ทุกอย่างเงียบสนิท ในความเงียบนั้น คุณแจ็คได้ยินเสียงลิฟต์มาแต่ไกลๆ ตามด้วยเสียงรองเท้ายางถูกับพื้นดัง เอียด เอียด และเสียงแกร้งแกร้งแกร้งผ่านที่หน้าห้อง คุณแจ็คลองเปิดมือถือเพื่อดูนาฬิกา พบว่าเป็นเวลาเที่ยงคืน 45 นาที ซึ่งมันก็ดึกมากแล้ว จึงพยายามข่มตานอน จนเคลิ้มหลับไป คืนต่อมาก็ยังคงนอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่นาน สักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนเมื่อคืน เสียงมันเหมือนกับเหล็กกระทบกัน และเมื่อคุณแจ็คดูเวลา ก็เห็นเป็นเวลาเที่ยงคืน 45 นาที คืนที่3 คุณแจ็คก็ยังคงนอนไม่หลับอีกตามเคย จึงลุกขึ้นมานั่งเขียนงานเพื่อให้มันง่วง และได้เปิดประตูหน้าห้องทิ้งไว้ ให้มีลมโกรกเย็นๆ ในระหว่างที่กำลังนั่งเขียนงานอยู่ คุณแจ็คก็ได้ยินเสียงเหมือนกับทุกๆวัน เสียงนั้นดังมาจากหน้าลิฟต์ จนมาถึงหน้าห้อง คุณแจ็คหันไปมองทันที เห็นเป็นน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ตัวเล็กๆ ผิวขาวผมยาว ใส่ชุดนักศึกษา หน้าตาน่ารักมากๆ สะพายกระเป๋าข้าง และมีลูกกระพรวนติดอยู่ที่กระเป๋า คุณแจ็ครู้สึกชอบผู้หญิงคนนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรกเห็น และคิดว่าน้องผู้หญิงคงจะไปทำงานหรืออะไรสักอย่าง ถึงได้กลับมาในเวลาเดิมๆทุกวัน คืนต่อมาคุณแจ็คเปิดประตูห้องทิ้งไว้เหมือนเดิม พอถึงเวลาก็จะได้ยินเสียงน้องผู้หญิงเดินออกมาจากลิฟต์ จึงแกล้งทำเป็นหยิบไม้กวาดมากวาดๆถูๆแถวหน้าห้อง พอน้องผู้หญิงเดินผ่านมาถึง คุณแจ็คแกล้งทำเป็นพูดว่า กลับดึกจังเลยนะครับ น้องผู้หญิงก็ส่งยิ้มหวานมาให้ คุณแจ็คเห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจ ที่น้องไม่ได้ทำท่าทีรังเกียจ แถมยังยิ้มให้อีกด้วย คืนต่อมาคุณแจ็คก็ทำแบบเดิม ไปยืนรอส่งยิ้มให้ที่หน้าห้อง จนเริ่มอยากรู้ว่าน้องอยู่ห้องไหน คืนถัดมาคุณแจ็คก็ไปยืนรอส่งยิ้มให้เหมือนเดิม พอน้องเดินผ่านหน้าห้องไป ก็แอบชะโงกหน้ามองตามหลัง เห็นน้องยืนอยู่ตรงสุดโถงทางเดินหน้าห้อง แล้วหันกลับมามองคุณแจ็ค พร้อมกับส่งยิ้มหวานให้ แล้วพยักหน้า คุณแจ็คก็ไม่เข้าใจว่าหมายถึงอะไร จึงได้ยกนิ้วขึ้น ชี้ที่หน้าของตัวเอง เป็นเชิงว่าเรียกกันหรอ น้องผู้หญิงก็พยักหน้าตอบ แล้วกวักมือเรียก ทำให้คุณแจ็ครู้สึกหัวใจพองโต มีสาวน่ารักที่แอบชอบกวักมือเรียก จึงไม่รอช้าเดินจ้ำเข้าไปหาทันที ไม่สนใจแม้แต่จะใส่รองเท้า จนใกล้จะถึงตัวน้องประมาณ2ช่วงแขน แต่อยู่ดีๆ น้องก็หันหลังให้คุณแจ็ค แล้วเลื่อนหน้าต่างที่อยู่ตรงกำแพงสุดทางเดินขึ้น แล้วกระโจนพรวดลงไปข้างล่างทันที คุณแจ็คร้องตะโกนด้วยความตกใจ รีบวิ่งตามไปดู ในหัวนึกภาพร่างของน้องต้องตกลงไปกองอยู่บนพื้นข้างล่างแน่ๆ แต่เมื่อคุณแจ็คชะโงกหน้าออกไปดูนอกหน้าต่าง กลับไม่พบร่างของใครเลย เป็นเพียงแค่ลานจอดรถธรรมดา คุณแจ็คพยายามหาดูจนทั่วบริเวณ เพราะน้องอาจจะไปติดอยู่ตรงจุดไหนสักที่ แต่เมื่อลองหาดูจนทั่ว ก็ไม่พบร่างของน้องที่ไปติดอยู่ที่ไหน คุณแจ็คค่อยๆเดินถอยหลัง เริ่มสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น คิดในใจว่า สิ่งที่เห็นเมื่อครู่มันคืออะไรกันแน่ คุณแจ็คกึ่งวิ่งกึ่งเดินไปเปิดห้อง ปิดประตูแล้วนั่งขดตัวอยู่บนเตียง ถามกับตัวเองว่าเราเจออะไรกันแน่ คืนนั้นคุณแจ็คนั่งขดตัวกัดเล็บตัวเองทั้งคืนเพราะความกลัว จนรุ่งเช้า พอไปถึงมหาลัย ก็ได้เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟัง มีทั้งคนที่เชื่อและก็ไม่เชื่อ คุณแจ็คบอกกับเพื่อนว่า อยู่ไม่ได้ กลัวมาก จะขอไปนอนกับเพื่อนที่ห้องด้วย แต่ไปอยู่ที่ห้องเพื่อนได้แค่ 2-3 วัน ก็ต้องกลับมานอนที่ห้องตัวเองอีกเหมือนเดิม เนื่องจากห้องของเพื่อนค่อนข้างแคบ และอยู่กันหลายคน จึงเกิดความแออัดไม่สะดวกต่างๆ เพื่อนก็เลยบอกว่า เอางี้แจ็ค กูสองคนจะไปนอนห้องด้วย ไปดูเลยว่ามันเป็นยังไง อย่างน้อยอยู่กัน3คนคงไม่เป็นไร คุณแจ็คก็ตอบตกลง จึงได้ย้ายไปนอนห้องคุณแจ็คกัน3คน จนถึงเวลาเที่ยงคืน 45 ปรากฏว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีเสียงลิฟต์ ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้น เพื่อนก็บอกว่า โอเค นี่แค่คืนแรก อาจจะยังไม่มีอะไร คืนที่สองอาจจะมี แต่เมื่อถึงคืนที่สอง ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น คืนที่สามก็เช่นกัน เพื่อนจึงฟันธงกันว่า แจ็ค มันไม่มีอะไรแล้วล่ะ เจออะไรไม่รู้ แต่มันไม่มีแล้ว คุณแจ็คยังไม่รู้สึกคลายความกังวล แต่เมื่อเพื่อนจะกลับ ก็ไม่ได้ห้ามแต่อย่างใด คิดว่าคงต้องลองวัดดวงดูเอง คืนต่อมา คุณแจ็คยังคงนอนไม่หลับอีกเหมือนเดิม บรรยากาศมันแตกต่างกับตอนที่มีเพื่อนมานอนด้วยแบบคนละเรื่องเลย รู้สึกใจวิววิวและเงียบเชียบ แต่ในความเงียบนั้น คุณแจ็คได้ยินเสียงลิฟต์ดังขึ้นมาอีกแล้ว ทำให้คุณแจ็คหูผึ่งขึ้นทันที คิดปลอบใจตัวเองว่า คงจะเป็นผู้อาศัยอื่นๆในชั้นนี้ คุณแจ็คขนลุกซู่ไปทั้งตัว เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เชื่องช้าจนมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องของคุณแจ็ค ภายในห้องปิดไฟมืด แต่โถงทางเดินด้านนอกยังคงเปิดไฟสว่าง คุณแจ็คมองลงไปที่ช่องเล็กๆใต้ประตู ปรากฏว่าเห็นเป็นขาคนสองข้าง ยืนอยู่หน้าห้อง โดยหันหน้าเข้าประตู คุณแจ็คใจหายวาบ ด้วยความกลัวที่มันเริ่มปะทุขึ้นในใจเรื่อยๆ จนเหงื่อผุดขึ้นมาทั้งตัว รีบดึงผ้าห่มขึ้นคลุมหัว แล้วนั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่บนเตียง หวาดกลัวต่ออะไรสักอย่างที่กำลังยืนอยู่ตรงหน้าประตูห้อง ภาวนาอยู่ในใจว่าขอให้สิ่งนั้นรีบๆเดินผ่านหน้าห้องไปสักที แต่สิ่งที่ได้รับจากคำขอภาวนาคือ เสียงลูกบิดประตูห้องมันเริ่มดัง เหมือนมีคนพยายามจะเปิดประตูเข้ามา ทำให้คุณแจ็คกลัวจนจับใจ ถึงแม้ว่าจะล็อกประตูห้องอยู่ก็ตาม คุณแจ็คเอาแต่นอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม รู้สึกว่าเสียงมันได้เงียบหายไปสักพัก จึงค่อยๆดึงผ้าห่มออกดู แต่สิ่งที่เห็นทำให้คุณแจ็คผวาจนหยุดหายใจไปชั่วขณะ ยังคงเห็นเท้าคนยืนอยู่หลังประตูเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มมาก็คือ มีหน้าคนค่อยๆแนบลงมามองที่ช่องใต้ประตู จนเห็นเป็นลูกกระตาสีขาวๆข้างหนึ่ง ซึ่งตามหลักสรีระแล้ว เป็นไปไม่ได้ในเวลาที่ยืนหันหน้าเข้าประตู แล้วจะสามารถเอาแนบลงมาที่ช่องใต้ประตูได้ คุณแจ็คจ้องมองสิ่งแปลกประหลาดที่ยืนอยู่อีกด้านของประตูด้วยความสยดสยอง หน้าที่แนบลงมาใต้ประตู กรอกลูกตาไปมา เหมือนกำลังมองหาอะไรสักอย่างภายในห้อง สักพักก็ค่อยๆดึงหัวกลับขึ้นไป แล้วเดินผ่านหน้าห้องไปอย่างช้าๆ คุณแจ็คยังคงมองตาค้างอยู่ที่ช่องใต้ประตู เหมือนคนที่สติหลุดออกจากร่างไปแล้ว รุ่งเช้า คุณแจ็ครีบโทรหาเจ้าของห้อง แล้วขอย้ายออกทันที และขอเงินมัดจำคืนครึ่งหนึ่ง เจ้าของห้องถามถึงเหตุผล คุณแจ็คจึงเล่าเรื่องที่เจอมาให้เจ้าของห้องฟัง เจ้าของห้องพูดออกมาว่า นี่ยังอยู่อีกเหรอเนี่ย คุณแจ็คถามต่อทันทีว่าหมายความว่ายังไง ก็ได้ความว่า เมื่อประมาณ2 ปี ก่อนที่เจ้าของห้องจะมาอยู่ที่นี่ มีนักศึกษาชายหญิงคู่หนึ่ง เช่าอยู่ที่ชั้น 11 แล้วเกิดมีปากเสียงกัน จนฝ่ายชายไล่ฝ่ายหญิงออกนอกห้อง แล้วล็อกประตูห้อง ทิ้งให้ฝ่ายหญิงอยู่นอกห้องคนเดียว จึงเกิดความน้อยใจ ก็เลยไปกระโดดตึกตายที่หน้าต่างสุดทางเดิน หลังจากนั้นคนที่อยู่ชั้น 11 มักได้ยินเสียงผู้หญิงเดินร้องไห้อยู่หน้าโถงทางเดิน ในเวลาเที่ยงคืน 45 นาที จนคนย้ายออกกันทั้งชั้น เจ้าของคอนโดจึงนิมนต์พระมาทำพิธี หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีใครได้ยินเสียงของน้องผู้หญิงอีก จนคุณแจ็คมาเจอเข้ากับตัว อาจจะเป็นเพราะดวงสมพงษ์กัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด